เมื่อน้องโฟร์ทไปดูคอนเสิร์ตกับพี่ๆจะเกิดอะไรขึ้นไปดูกันเลย คนดูดิพี่ตั้งบอกว่าไม่รู้จักกันเลย แล้วประเด็นคือน้องโฟร์ทไปเต้นกับพี่เขา แล้วดูน้องโฟร์ทมีความสุขมาก หลังจากที่น้องโฟร์ทไปเต้นกับพี่คนนั้นแล้ว น้องโฟร์ทก็มากอดพี่ภูวินแล้วเต้นแบบจัดหนักจัดแล้วดูแคปชั่นของพี่ตะวันดิทุกคนหนุ่มทำงานหนักครั่งเขย่าเพื่อนเกือบตาย
เต็ม
พี่เตคือพี่ชายที่แสนดีของน้องๆ น้องๆเวลาอยู่ด้วยแล้วมีความสุขไม่กดดัน ไอ้เต้าหมวกแดงน่ารักมาก น้องโฟร์ทมาดูคอนเสิร์ตกับพี่ๆแต่ครั้งต่อไปขอ moment ไปดูกับพี่เจมีไนน์ด้วยนะ คิดถึง moment เจมโฟร์ทกอดคอกันแล้วดูพี่เจฟร้องเพลงมาก แต่ครั้งนี้ดูกอดกับพี่ตั้งกับพี่สตางค์ไปก่อนแล้วกัน ทุกคนคิดว่าเราจะได้เห็น moment เจมโฟร์ทไปดูคอนเสิร์ตด้วยกันอีกไหม